วิธีเปลี่ยนแพมเพิร์สของป๊าป๊า My Love นี่เรื่องความสะอาดนี่ ต้องแบบทำให้ดีเลยอะค่ะ เพราะเขาไม่สามารถดูแลหางตูดอวัยวะเขาได้เลย นิ่งเลย My Love พ่อกับแม่เปลี่ยนแพมเพิร์ส My Love ท่าไม่เหมือนกันนะคะ แม่เอานอน ส่วนพ่อเอานั่ง แม่ถนัดนอน พ่อถนัดตั้ง
มีบ่นพ่อด้วยครับ
มีบ่นบ่นบ่น มีขู่ด้วยพ่อ เห็นน้องพิการแบบนี้นะคะ แต่ว่าพ่อได้เลือดตลอด เขาจะเล่นงานแต่ป๊าเขาอย่างเดียวเลยค่ะ หนูเปลี่ยนแม็กให้แล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนเอาใส่ให้แล้ว อันแน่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 จะสวบพ่ออีกแล้ว ไหนหันหน้ามาดูคนเก่ง ไม่เลิฟ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ ข้าวสารเมื่อไหร่จะนอน KhaoJao ยังไม่นอนกันเลย เที่ยงคืนแล้วจะสวบพ่ออีกแล้ว เนี่ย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  <laughs> ลดความอ้วนนางบ้างนะ My Love เนี่ย อะไรเนี่ย ลดความอ้วนบ้างนะลูก
ปิดไฟ